วันนี้เรามาเยี่ยมชม สวนหลังบ้านของพี่หนูนะคะ นี่เงาะนะคะ แต่ยังไม่สุก เดี๋ยวถ้าสุกเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บมะไฟไปกินกันอันนี้คือมะม่วง และต้นนี้คือขนุนค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลย และเราได้ถึงเป้าหมายของเราแล้วอาป้าจงเอาไป
อ๋อ
อาถุง
ค่ะโอ้คือแบบว่า
ยืนงงในดงมะไฟค่ะ โอ้ เยอะมาก
ถึงว่า
เราลองได้ชิมแล้วนะคะ หวานมากเลย ปกติมะไฟจะเปรี้ยวๆเนาะ แต่ว่าของสวนพี่หนูนี่หวานมาก
นี่
หวานมากค่ะ
หวานมากค่ะเก็บลูกที่มันแบบว่าดำๆอ่ะจงมันจะหวานหวานมากเพราะว่ามันแก่จัด
โอ้โห
ลูกเป่งๆนี่ดีนะเนี่ยยังเหลือกระรอกกระแต ปกติกระรอกกระแตจะกินก่อนเรา นี่นี่ลูกลองกินดูหวานมาก นี่ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้คือต้นน้อยโหน่งนะคะ เป็นญาติกันกับน้อยนา ไม่มีเมล็ดนะคะ
ยากเพราะมันอยู่ที่ชัน
ทิซซ่าค่ะ ทิซซ่า
อะโวคาโด
ผลไม้เมืองหนาว
โดของหนูอย่างดก
โอ้ นี่คือ
อันนี้อะไรคะเนี่ยอันนี้มันคืออ๋ออันนี้อะโว
อะโวคาโดนะคะ เยอะมาก โห เอช ดี แอล ล้วนๆเลยค่ะ
ขอบคุณพี่หนูสำหรับการพาชมสวนนะคะ มะไฟอร่อยมากเลย เดี๋ยววันหลังมาเยี่ยมใหม่นะ